ครบแล้วใช่ไหมคะ เอา ครบตกลงว่าจุดยืนของพรรคในเรื่องที่จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการนิรโทษกรรมตามคำเชิญของคุณเจริญนี่คือจะยังไง
ก็เราก็ต้องทำตามมติของที่ประชุมสสนะครับ ซึ่งเมื่อวันอังคารที่แล้วเนี่ยก็ยืนยันว่า ยังไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะให้เข้าไปร่วม แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือจะเห็นว่าสิ่งที่ท่านรองประธานเจริญทำเนี่ย ก็ดูจะ ไม่สามารถส่งผลอะไรได้นะครับ คนที่เคยเสนอกฎหมาย สี่ฉบับเดิมเข้าไปก็ไม่มีทีท่าว่าจะถอน กฎหมายเหล่านั้นออกนะครับ สสพรรคเพื่อไทยอีกกลุ่มหนึ่ง ก็ไปเสนอกฎหมายอีกฉบับหนึ่งเข้าไปแล้ว นะครับ ซึ่งถ้าเกิดรองประธานเจริญอยากจะให้การพูดคุยเนี่ยมันมีผลอย่างแท้จริงเนี่ย ผมว่าก็ควรจะต้องมีการคุยกับรัฐบาลแล้วก็พรรครัฐบาลเสียก่อน นะครับ ว่าจะต้องหยุดความคิดของตนเอง แล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนด้วยเหตุด้วยผลกันครับ
เดิมเนี่ยคุณวรชัยเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไปเป็นตัวแทนเจรจาร่วมกับเสนอกฎหมายเข้าไปแล้ว
ครับก็เราเราก็เลยมีความเราเราก็เลยมองว่าการพูดคุย ขณะนี้เนี่ย มันไม่ได้ส่งผลอะไรทั้งสิ้นนะครับ ต่อความตั้งใจของรัฐบาลที่ยังจะมุ่งใช้ข้ออ้างของคำว่าปรองดองเนี่ย มาผลักดันให้เกิดการล้างผิดให้กับหลายๆคน โดยเฉพาะแกนนำโดยเฉพาะคุณทักษิณด้วย
มันเป็นยุทธศาสตร์คู่ขนานที่
พยายามคือผมไม่ทราบนะครับ อาจจะเป็นความตั้งใจของ รองเจริญก็ได้นะครับ เป็นความตั้งใจดีก็ได้ แต่ว่าถ้าท่านจะทำให้มันเกิดผลจริงเนี่ย ท่านก็ต้องสามารถที่จะพูดคุยไม่ให้การดำเนินการเรื่องนี้มันไปในช่องทางอื่นด้วยครับ
มีการเสนอก็ควรจะมีจุดยืนไหม
ใจผมเนี่ยความจริงเรื่องการจะนิรโทษกรรมหรือไม่เนี่ยมันเป็นเรื่องของรัฐบาล นะครับ เพราะความผิดเหล่านี้เป็นความผิดต่อรัฐทั้งสิ้น ผมว่านายกรัฐมนตรีควรจะมีความชัดเจน
ใช้ความเห็นของประชาชนตรงนี้เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจยังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็มันมีเสียงสะท้อนผ่านช่องทางอื่นๆมาตลอดเวลา นะครับ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่ขณะนี้รัฐบาลจะต้อง เดินสังคมเข้าสู่ความขัดแย้งอีกนะครับ ก็มีเรื่องที่ต้องทำเยอะ รัฐบาลก็มีแผนงานที่ต้องทำเยอะแยะไปหมดนะครับ ทั้งการลงทุนระยะยาว ทั้งการแก้ปัญหาจากนโยบายที่มีปัญหาอยู่ขณะนี้ ทั้งเรื่องจำนำข้าว ทั้งเรื่องสามร้อยบาทนะครับ เอาเวลาไปทำของพวกนี้ดีกว่า ก็ไม่แน่ใจว่ามีใครเชื่อรัฐบาลบ้างตอนนั้นนะครับ เพราะว่าตัวโครงการมันชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องขาดทุน
แต่พอมันเป็นในลักษณะแบบนี้
รัฐบาลคงจะต้องไปทบทวนแล้วก็สรุปนะครับ โดยทำใจให้เป็นกลาง เอาหลักวิชาการเข้ามาจับว่าทำไมโครงการนี้มันไปไม่ได้ แล้วก็อธิบายกับเกษตรกรนะครับว่าในการจะช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยต้องหันไปใช้วิธีการอื่น
ตอนนี้เห็นมีการ
เข้าใจว่าวันนี้ท่าน หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็คงพูดคุยอยู่กับ บุคคลที่ อยู่ในข่าย ครับ ท่านก็คงจะได้พูดคุยอยู่อีกอีกจำนวนหนึ่งครับ
มีรายชื่อที่
ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตรงนี้นี่จะทำให้กระทบกับการทำงานของผู้ว่ากทมไหมอะ
เอ่อก็ก็ร้องเรียนไปนะครับ แต่ว่าเรายืนยันว่า ทุกอย่างที่ปราศัยเนี่ยเป็นเรื่องความจริง ไม่มีการใส่ร้ายป้ายสี นะครับ แต่ว่าถ้าไปตัดต่อก็ระวังนะครับ เพราะว่าโทษการกลั่นแกล้งร้องเรียนนี่จะหนักกว่า
ตอนนี้เราจะจ้างทีมทีมมาตรวจสอบค
จะติดตามยังไงคะกับ
ก็เราเรา
ำคลิปต่างๆ
คือกกตก็ต้องเป็นผู้รับเรื่องนะครับ
ค่ะ
แต่ผมเข้าใจว่าเรื่องที่ยื่นทีหลังเนี่ยก็คงจะไปพิจารณากันหลังจากที่รับรองหรือไม่รับรองแล้ว
เราจะตรวจสอบคู่ขนานไปยังไงอะคะคือว่าให้กกตตรวจสอบแล้วเราจะเอาคลิปนั้นมาดูไหมว่าตัดต่อไหม
เอ่อกกตเนี่ยโดยหลักว่าเมื่อเมื่อเขาได้รับเรื่องแล้วก็ถ้าเห็นว่ามันมีมูลก็ต้องเชิญเราไปชี้แจงเราก็มีสิทธิ์ที่จะทราบอยู่แล้ว
ค่ะในกร
นะครับว่าเขาเอาอะไรไปร้องเรียนนะครับ
ในเมื่อเขาร้องเรียนเรามาพรรคมีเรื่องจะร้องเรียนกลับไปไหมคะ คืออะไรอะคืออะไรอะ
ครับ
เขาถามต้องการคำตอบ
อันนี้ของใครคะ
คำตอบคือเสียงหัวเราะ
เทปของใครคะ